สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 9 มีนาคมนะครับ 20:15 น.นะเดี๋ยวดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ เมื่อตอนค่ำเขาย่อลงมาต่อนะครับก็ นะครับจะดูภาพรวมนิดนึงนะครับอันนี้ ถ้าเราดูภาพเมื่อตอน กลางวันนะ3 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เขาลงมาแบบนี้นะครับ 2,000 กับ 60 ใช่ไหมครับ ลงมาทางประมาณ 2,010 นะครับและมีเด้งไปบ้างนะครับแล้วก็จะลงมาใหม่นะครับอันนี้ภาพ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับทีนี้ลองมาดูถัดมานะครับ สุดท้ายถัดมาเขาเด้งตรงไหนเขาเด้งตรงประมาณ 2,000 กับ 4 นะแต่ว่าลักษณะการเด้งเนี่ย มันขึ้นไปแค่ประมาณ 2,000 กับ 22 นะครับ มันเป็นการเด้งนะครับแล้วก็จะลงมาต่อได้นะฮะทีนี้ลักษณะการลงเนี่ยเวลาลงมันเป็น pattern ของ การเคลื่อนที่เวลาเขาทำเป็นรอบๆนะฮะเราอธิบายแบบนี้นะอันนี้เป็นขาขึ้น จบรอบไปชุดหนึ่งนะครับทำ high ไว้ตรง 2,000 กับ 70 นะครับแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็เด้งไปนะ2,000 กับ 60 นะครับแล้วก็ทิ้งยาวมานะครับในชุดทิ้งยาวเนี่ยมันมี pattern อยู่นะครับพอจะมองแบบนี้ได้นะ1 2 3 4เนี่ย ไอที่ขึ้นไป 2,000 กับ 22 เหรียญเนี่ยมีโอกาสเป็นคลื่น4ตรงนี้นะ มันมีโอกาสจะลงมาต่อนะฮะลงมาต่อเนี่ยสัดส่วนถ้าเท่ากันนะ 100% เนี่ย มันจะลงมา 1975 นะครับถ้าใครติด sell ในโซนนี้นะครับ19นะครับ1985 1975เนี่ยควรจะปิดนะถ้าเขาลงมาให้เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยเวลาลักษณะการลงมาเนี่ยนะครับ1 2 3 4เวลาเขาจบเทรนนะครับสมมติว่าเขาจบแถวประมาณ1975เนี่ยเดี๋ยวเขาจะยก low ลง high กลับไปนะครับอย่างน้อยนะครับอาจจะเป็นการเด้งก็ได้แต่ว่า ถ้ามันกลับตัวขึ้นต่อเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ระยะสั้นๆนะคาดว่า ก้อนนี้นะมันมีโอกาสจะลงมาอีกนะครับ ระยะสั้นๆนะก็ถ้าลงมาอีกก็จะมี 1,999 นะ93 85 75 นะครับก็ถ้าติด sell อยู่โซนนี้นะครับควรปิดมาก่อนนะฝั่งที่จะรอ buy นะครับเราแนะนำว่าให้กลับตัวก่อนนะทีนี้เราดูกราฟล่าสุดกัน กราฟล่าสุดผมให้ดูผ่านตัว MT5 ดีกว่าไหมนะครับ เดี๋ยวดู MT5 หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวดู MT4 ดีกว่านะฮะMT4 เนี่ยสังเกตว่าถ้าเราดูตรงนี้เนี่ย volume มัน peak ตรงนี้นะมันน่าจะเป็นคลื่น4นะฮะ จบคลื่น4ไปแล้วลง5เอาใหม่นะตรงนี้ขึ้นไปเป็น 2,000 กับ 70 นะครับแล้วก็อันนี้ลงมา 2,000 กับ 21 ใช่ไหมอันนี้เป็น 2,000 กับ 60 เมื่อเช้าเมื่อบ่ายใช่ไหมครับอันนี้ลงมาเป็นอันนี้เป็นคลื่นเป็น A นะครับ อันนี้มองเป็น B นะครับอันนี้เป็น C นะ C เวลาลงลงเป็น1 2 3 4มีโอกาสลง5นะครับ5ก็ทิศทางประมาณนี้นะ ตัวเลขก็ตรงนี้เลยครับ99นะครับ 3 85นะครับ75คร่าวๆมาแบบนี้นะเวลาเราวัดเทียบเนี่ยเราวัดเทียบจากตรงไหนครับ เราวัดเทียบจากชุดก่อนหน้า2 3เนี่ยถ้าเรารู้2เรารู้2รู้3เราวัด5เราวัด5ได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะยกทั้งชุดเนี่ย เอามาวางที่4ตรงนี้ นะครับถ้าเราเห็น high 4เนี่ยเราจะวัดแม่นยำขึ้นนะ ระยะสั้นลงตรงนี้นะครับลงตรงนี้ นะครับด้านบนอาจจะตี trend line ไว้เส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้นะครับ ตี trend line ไว้เลยครับ เราก็จะตีให้ผ่าน high 2กับ high 4เนี่ยถ้าตราบใดยังไม่ break trend line เนี่ยนะครับเราก็อย่ามองว่าเขาขึ้นเลย นะครับถ้าเขากลับไปเบรกเนี่ยยก high ยก low เราเข้าใหม่ก็ได้ นะครับระยะสั้นก็ใครติด sell โซนนี้นะควรจะออกมาก่อน นะครับถ้าพอร์ตเราเคลียร์เนี่ยเดี๋ยวเราหาตำแหน่งเข้าใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าว่าใคร sell ลงมานะครับถ้าใคร sell ลงมาแล้วนะ stop loss เนี่ยตอนนี้ขยับมาแถวนี้นะ 2,000 กับ 22อ่ะนะครับเราจะ take profit กันตรงขา 5 ตัวนี้ นะครับ สรุปว่าตอนนี้ XAU อยู่ในชุดที่ย่อลงมานะครับ มีโอกาสที่จะเด้งกลับจากแถวนี้เหมือนกัน 1975 นะแต่ว่าเบื้องต้นจะลงมาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะ XAU/USD นะครับพักค่ำสวัสดีครับ